สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะเพราะผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เรามาดูเกม Himegami Emaki หรือเปล่าประมาณนั้นไม่รู้นะ แต่คือมันขึ้นว่า Himegami นะครับ เห็น มันติดชาร์ตใน 10 อันดับเกมญี่ปุ่นน่าติดตามเยอะเหมือนกัน ผมเคยทำไอ้พวกนี้ไว้ไง มันติดเยอะเหมือนกันนะ ติดแทบทุกสัปดาห์เลยนะครับ แต่ว่าเห็นมีเพื่อนบางท่านเขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเกมแปลจากจีนนะ ผมก็ลองเล่นดูแล้วมันก็รู้สึกว่า มันมีความเป็นไปได้ที่แปลจากจีนนะผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วผมก็พบว่าไอ้เกมนี้เนี่ยมันวาดตัวละครสวย ไปถึงเซ็กซี่เลยนะก็เลยลองเล่นต่อไปดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวเข้าเกมกันเลยแล้วกันในเกมแนวแอคชั่นไม่ใช่แอคชั่นอ่ะเป็น RPG เลยนะฮะ เอาล่ะแล้วมันมีให้เลือกเซิร์ฟด้วยนะฮะนายใช้เกมแปลจากจีนแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าเกมญี่ปุ่นไม่เห็นจะมีให้เลือกเซิร์ฟสักเท่าไหร่นะฮะ ข้างล่างนี้ตรงข้างล่างสุดเป็นเว็บนะฮะตรงกลางตรงเนี้ยเป็น ID ย้ายเครื่องนะครับก็ถ้าเกิดใครย้ายเครื่องมาเอาโค้ดที่ได้มาใส่ที่นี่ ส่วนวิธีการเอาโค้ดติดตามฮะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูด้วยนะข้างในนะก็ดูไปเรื่อยๆนะแต่คือมาใส่ที่นี่ โอเคขอเริ่มที่ world 2นะเพราะ world แรกผมเล่นไปแล้วนะครับเอาละมาถึงก็เจอข้อตกลงก่อนเลยครับเกมนี้ปุ่มตกลงอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอย่าสับสนนะฮะ เพราะว่าเกมญี่ปุ่นที่ผมรีวิวส่วนใหญ่อะปุ่มตกลงอยู่ฝั่งขวาหมดเลย <laughs> ตัวละครที่มาต้อนรับเราชื่อชีราโตะนะชีราโตะ ก็เป็น bunny เนาะน่ารักเลยสวยเลยอ่ะ ก็ให้เลือก starter ครับว่าจะเลือกใครนี่เป็นซีวานะฮะ เป็นธนูนะครับอันนี้อ่านไม่ออกครับแต่คือดูท่านั่งแล้วแบบว่าควรจะเลือกคนนี้ทันทีนะครับ <laughs> คนที่สามนี้เป็นโลโก้ของเกมเลยนะเป็นองค์หญิงอ่ะของเกมเลยนะครับเลือกตัวไหนก็ได้ครับเลือกคนไหนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันมีระบบคาชาปองไงเดี๋ยวมันก็มีโอกาสเปิดได้ starter ที่เหลือนะฮะ เอาล่ะ บอกตรงๆผมเล่นคนนี้ไปแล้วครับ <laughs> แต่ว่าอันนี้ลอง test คนนี้ดูก็แล้วกันนะเป็นโลโก้ของเกมเลยนะครับ
はじめまして。
ใส่ชื่อได้แค่5 อักษรเท่านั้นนะ
アマテラス。
Shorty ใส่ไม่ได้ครับใส่เล็กแล้วกันนะครับ
幸運に思いなさい。
เอาละ บันนี่ก็ยังคงสอนเราอยู่นะอันนี้ก็เป็นตัวละครเราแหละน่าจะใช่นะ เอ้ยไม่ใช่แล้วละถ้าเป็นตัวละครเรามันจะขึ้นว่า Shorty เลยเอ้ยไม่ขึ้นว่าเล็กเลยแต่นี่ไม่ขึ้นนะครับ มันพามาจัดตี้ก่อนเป็นอย่างแรกไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องยากเลยก็แค่คลิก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 แค่นั้นเอง
しょうがないわね。
นะครับแล้วมันก็พาไปสู่การต่อสู้เลย tutorial ของการต่อสู้ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับเดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะก่อนไปเล่นเนี่ยมีให้เลือกเพื่อนด้วยการเลือกเพื่อนก็จะได้หัวใจนะครับ10เป็นแต้มคาชปองนั่นแหละแล้ว
手伝ってあげるわよ。
ดูแต้มครับไม่ให้ดูดาวครับ1 2 3 4 5 6 7ดาวครับเกมนี้สูงสุดที่ผมเห็นนะตอนนี้คือ7ดาวนะฮะโอ้โหจริงๆเอาล่ะก่อนลงยันเนี่ยจะสรุปให้ด้วยว่าปาร์ตี้เราเนี่ยลงได้5คนนะฮะลงได้5คนแล้วก็เพื่อนคนหนึ่งก็รวมเป็น6นะครับไปเลย
さあ、ここが私
เอาละการต่อสู้ก็ไม่ได้เรื่องยากเลยนะครับ กดปั๊บ คือมันสอนเมื่อกี้ผมบอกให้ไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรทั้งนั้นกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับมันจะโจมตีอัตโนมัติเลย เนี่ยแค่นั้นแหละแล้วก็ปล่อยเลยตามไรเรายังไม่กดหยุดมันก็จะตีไปยันจบ dungeon เลยนะครับสะดวกไหมล่ะ ทีนี้เขาจะสอนเรื่อง การสลับตำแหน่งอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยสลับตำแหน่งได้เห็นไหมแค่นั้นแหละแล้วก็เล่นต่อ
我は悪人が嫌いだ。
เพราะว่าคนที่ยืนแถวหน้าจะโดนโจมตีก่อนนะก็คือเหมือนกับเป็นตัวแท้งอะถ้าเลือดลดเนี่ยก็มายืนข้างหลังแล้วกันนะส่วนเวลาเราโจมตีเนี่ยมันมีโอกาสได้
こんなくたばれ。
buff พวกนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็ buff มันก็จะมีหลายอย่างนะเพิ่ม skill gauge เพิ่ม HP อะไรพวกนี้นะฮะสร้าง damage ให้ศัตรูอะไรอย่างนี้นะ ถ้า skill gauge เต็มกดปุ๊บใช้ได้เลยนะครับก็ผมจะบอกว่าระหว่างนี้เรา stop อยู่เนี่ยเราเลือกได้เลยนะถ้าอยากใช้4คนก็เลือก4คนเลย แต่นี่คือมันให้ใช้ตัวเดียวก็ไม่เป็นไร อันนี้เติมเลือดครับ เล่นไม่ยากเลย auto ได้แต่ว่าคอยเก็บผลึกเพื่อจะให้เล่นง่ายขึ้นจริงๆไม่ต้องเก็บก็ได้มันให้เปลี่ยนตำแหน่งแล้วครับไม่รู้เปลี่ยนทำไม ก็ให้ใช้ skill 4ตัวเลย แล้วกด ดูนะฮะมี cutscene ตัวละครจะโผล่มานะครับ อันนี้เป็นพิษนะฮะเป็นพิษ โหดูคนนี้ดิ
無用に落ちていね。
เห็นคนเมื่อกี้ไหมครับผมบอกแล้วครับเกมนี้ <laughs> วาด ภาพเนี่ยสวยน่ารักนะฮะรวมไปถึง X ด้วยนี่เขาบอกว่ามีเวลา20 turn ในการจัดการบอสนะฮะ แต่ยังไม่ทันทำอะไรเลยเห็นไหมครับตายห่าแล้ว คือช่วงแรกเล่นโคตรง่ายเลยเพราะว่ามันแจกเยอะมากเลยครับ นะแจกเยอะมากเราสามารถสุ่มคาจะปองได้อย่างเยอะอะช่วงแรกอะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อแล้วกันอันนี้ก็สอนนู่นนั่นนี่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสอนให้ฟังให้ดูอีกทีนะอันนี้ผมขอไปเร็วๆอยากจะเป็นอิสระ อันนี้มันให้มาเปิดคาจะปองอันที่4นะฮะ ก็จะมีหลายแพ็กเกจแต่ตอนนี้มันให้เปิดแพ็กเกจเดียวนะฟรีด้วย1อันเปิดเลยดูซิได้ตัวอะไร มันสุ่มตั้งแต่ตอนนี้นะฮะโอ้โห คนนี้เป็นไงครับผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมถึงเล่นต่อ
弥勒だ。
<laughs> ได้4ดาวนะก็โอเคอะ
ま、人によろしく。
ก็ถือว่ากลางๆนะกลางๆนะครับ4ดาวนะครับ นี่นะก็จะสามารถดูรายละเอียดได้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม main skill เป็นอะไรนะมี passive skill เป็นอะไรนะมีบอกหมด HP โจมตีป้องกันนะฮะฟังเสียงได้ด้วย นะ ต่อมาเป็นโบนัสนะฮะมันคือเมนูส่วนใหญ่อยู่ฝั่งซ้ายซึ่งโบนัสเกมนี้มีโคตรเยอะเลยเยอะมากๆนะครับก็มาลองมารับได้เนี่ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเนี่ยเห็นไหมรางวัล login เราได้แล้วนะครับ นี่ แล้วก็มาอันที่2อันที่2เป็นลุย dungeon นั่นแหละนะครับสามารถจัดทีมได้แล้วก็ลง dungeon ได้มันปล่อยเราอิสระแล้วนะฮะก็ได้รับรางวัล login นะครับมาอันนึง เอาละ ช่วงนี้มี Start Dash โปรแกรมด้วยทำให้เราได้ของเยอะกว่าปกตินะครับอันนี้ข่าวออกนะ เอาละเดี๋ยวเมนูเนี่ยผมจะบอกว่าเล่นไปสักพักเดี๋ยวจะโผล่ขึ้นมาอีกแต่ว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับ อันบนเนี่ยเดี๋ยวเรียงเมนูเลยแล้วกันนะครับ ข้างบนก็ไม่มีอะไรพิสดารเนอะเงินอันนี้เหมือน เป็นเงิน cash อะไม่รู้ว่าไหนเงิน cash นะอันไหนเยอะกว่าแสดงว่าไม่ใช่เงิน cash แล้วกัน แล้วก็หัวใจ friend point นะครับ อันนี้เหมือนกับเป็นข่าว นะมันก็ไม่เชิงข่าวหรอกว่ามันสามารถที่จะดูเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ที่เราผ่านไปได้แล้วนะ ไม่ใช่ข่าวนะ อันที่2เป็นหีบที่เรามีครับ ก็สามารถเปิดได้ นะก็ลองเปิดดูนะ จะได้เนี่ยได้ของมานะครับ อันนี้ก็คือจะสุ่ม นะสุ่มการ์ดพวกนี้นะ ซึ่งเอาไว้ เรียกว่าอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไร แต่ผมเผลอเอาไปย่อย เวลาจะอัปเกรดมันจะใช้ยันพอย่อยเสร็จปุ๊บมันจะได้ยันมาเยอะเลย ก็เอายันเนี่ยใช้ในการอัปเกรดตัวละครได้นะครับ อันที่3ก็จะเป็น ของเป็น achievement อ่ะก็จะแบ่งแยกตามหมวดไว้นะครับ ก็ถ้ามันให้รับได้ก็เข้ามารับเลย มีคำสั่งรับทั้งหมดครับ ไม่ต้องกังวลนี่ปุ๊บเห็นไหมได้ของมาบานเบอร์เลยครับ level up อีกต่างหากเกมนี้ไปสู้เวลไม่ up นะครับ ต้องมาเหมือนกับผ่านภารกิจแล้วมารับอ่ะ <laughs> หรือว่าไปสู้แล้วได้เลเวลน้อยก็ไม่รู้ครับ กดกลับตรงนี้นะ เวล up แล้วครับเวล3พอเวล up จะมีแต้ม skill มาด้วยนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นนะก็ออกมาก่อน มีของมาอีกแล้วก็เปิดนะ ได้อะไรมาก็เปิดเปิดเปิดไปให้หมด อันขวาเมื่อกี้ขายนะ อันนี้เราได้ตังค์มา 3,000 นะ อันนี้ achievement นะ ต่อมาอันนี้เป็นดูก่อนจำไม่ได้ครับ เป็นการอัพ skill นะ ตอนนี้มีให้7 point อันแรกนะเป็น skill เพิ่ม stamina นะครับ ตอนนี้เราเต็ม 60 ใช่ไหมจะเพิ่มเป็น 65 นะครับ แล้วมันเป็นสายอ่ะ คือเราอัพสูงขึ้นมันจะอัพ skill ต่อไปได้ ตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ 1 2 3 4 5 6 เอ้ยเดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 skill นะผมแปลไม่ได้ไม่ออกทุกตัวได้แค่บางตัว อันนี้เพิ่มหลอด stamina อันนี้เพิ่ม team cost เกมนี้มีระบบป้องกันไม่ให้ใช้การ์ดเก่งๆตั้งแต่เวลต่ำๆด้วย ต้องมาอัพเกลตรง skill ตรงนี้ก่อน เดิมทีมันมีให้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ถ้าเพิ่มก็จะเป็น 42 นะฮะ แล้วก็มีบอกด้วยว่าจะอัพ skill นี้ได้ต้องผ่านการอัพ skill stamina level 1มาก่อนเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมอัพอันนี้ไปเลย แล้วก็จะใช้แต้มเยอะขึ้นเมื่อเลเวลสูงขึ้นนะครับ ฝั่งขวานี้อันนี้อะไรวะ เกี่ยวกับ friend อ่ะ เกี่ยวกับเพื่อนอ่ะ เพิ่มรับเพื่อนได้ 25 คนประมาณนั้นประมาณนั้นนะ นี่ เอาละก็มั่วๆกันต่อไปฮะ ดูถ้าอ่านไม่ออกก็ดูรูปก็ได้ <laughs> มั่วๆกันต่อไปนะอันนี้ก็เหลือ 2 แต้มนะเดี๋ยวผมออกมาก่อนขี้เกียจไปอัพนะครับ นี่ skill นะที่เป็นรูปอะไรวะ รูปอะไรไม่รู้อ่ะเป็น skill นะ ต่อมาดนตรีอันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆ option นั่นแหละนะครับไปใช้ option นะ อันแรกอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน เป็นข่าวนะ อันต่อมาเกี่ยวกับเกมนะครับ เนี่ย option นะ เสียงเสริงเอฟเฟกจะปิดไหมอะไรเงี้ย ที่เหลือก็ไม่รู้นะ ต่อมา help สอนการเล่นเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนชื่อ อะไรวะ อ๋อ มันมีวิกิตรงนี้เลยนี่หว่า เพราะนั้นใครอ่านภาษาญี่ปุ่นออกมาเปิด community ตรงนี้ได้นะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อนะ เห็นตัวแรกมันเขียนคล้ายกันไง ต่อมาเป็นรางวัล login นะ ซึ่งมันก็บอกครั้งแรกอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องเข้ามาอีก ต่อมานี่ไงรหัสการย้ายเครื่องนะครับ ถ้าอยากย้ายเครื่องเข้าที่นี่ครับ มันก็จะ gen code ให้ เป็นโค้ดตัวเดียวนี่เห็นไหมครับ มีขีด ไม่รู้ว่าต้องใส่ขีดหรือเปล่า ใส่ไปก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ได้ก็ไม่ลองไม่ใส่ขีดดูนะครับ ว่าใส่แล้วมันโอเคย้ายมาได้ไหม หรือจะส่งให้ใส่อีเมลเราก็ได้กลัวจำไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เพราะนั้นเมนูอยู่ตรงนี้นะ มีอยู่ตัวนี้นะครับ ส่วนอันรองสุดท้ายอันนี้เป็นข้อตกลงเบื้องต้นนะพวกนี้ไม่มีอะไรแล้ว เพราะนั้นในนี้ที่สำคัญจริงๆมีตัวเดียวครับ ตัวนี้แหละ การย้ายเครื่องนะครับ Gen ID นั่นเอง ได้โบนัสอีกก็รับอีก ตรงนี้นะนี่กดรับได้นะครับ ถ้ามันแสงสว่างขึ้นตรงไหนก็รับตรงนั้นเนี่ยเราแล้วก็มีช่วง serial code ด้วยนะ ใคร pre-register ไว้นะครับ ก็มาใส่ที่นี่ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆมีกิจกรรมอะไรก็มาใส่โค้ดที่นี่นะครับใส่โค้ดที่นี่ นี่เอ้ย serial code นี่นะเลื่อนเร็วไปครับนี่นะ ฝั่งซ้ายหมดแล้วนะไม่มีอะไรเอามาดูฝั่งขวาบ้างนะสองอันนี้ อันนี้เป็นคล้ายๆกับอะไรวะไม่รู้นะ ลองกดดูก่อน มันคงจะบอกนะครับอ๋อ คาจาปองนั่นแหละ คำถามของผมคือ มันจะมีบ้านแบบนี้ทำไมเพราะว่าเมนูมันก็เมนูเดียวกันน่ะมันเมนูเดียวกันแต่นี่ก็ดูแบบเป็นเมืองไงอันบนก็เป็นคาจาปองเนาะ ดูไหนๆพูดถึงคาจาปองก็มาเลยนะคาจาปองถ้าเข้าจากตรงนี้ได้กับตรงนี้นะที่เดียวกัน นะครับแล้วก็มีบอกด้วยว่าเราจะมีโอกาสได้ตัวพวกนี้เยอะลองกดเล่นดูนะฮะดูได้นะครับดูสินางพญางูขาวนะคนนี้
悪上司です。
อันนี้เหมือนคนป่านะ
アルバです。
นี่ก็จิ้งจอกเลยครับ
私が。
อ๋อนี่ก็เจ้าหญิงนะน่ารักเห็นไหมสังเกตว่าวาดรูปสวยเอ้ยคนนี้ผมเหมือนเคยเห็นนะ ลักชูมี่
はい、私がラクシュミって言います。
โอ้โหน่ารักมากเลยครับคนนี้ มีเสียงพากย์ด้วย นี่เราจะไม่ทำอย่างอื่นกันแล้วใช่ไหมครับจะดูอย่างนี้ใช่ไหมครับ <laughs> โอเคโอเคอ่ะ อันนี้คือเป็น
俺はビジュブ。これからよろしく。
ใช้เงิน cash นะครับ1คนต่อ5 cash 10คน50 cash ไม่ลดราคาแต่การันตี6ดาว1ตัวละครนะครับเพราะนั้นจะเก็บให้ครบ50แล้วมาเปิดทีเดียวก็จะคุ้มกว่า ฝั่งเลื่อนมานะอันนี้เป็นใช้หัวใจนะครับเลื่อนมาอีกอันหนึ่งก็เป็นใช้เงินนะครับมันจะวนไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะมันจะวนไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวใช้เงินดีกว่า มันมีตั้ง 3,000 เนี่ย โอ้ได้ตัวอะไรมาไม่รู้โอ้โหโอ้โหโอ้โหน่ารักน่ารักเนินเหมือนเบฮิมอสเลยนะไม่ใช่เบฮิมอส
職員さんだよ。
บาฮามุดอะไรพวกเนี้ยเปิดอีกตัวพอครับนี่เราได้ซ้ำเห็นไหมบอกแล้ว
はじめまして。
แต่ว่าตัวที่เราได้มา3ดาวนะครับตัวที่เราได้ตัวแรกรู้สึกจะดาวเดียวนะ
光栄に思います。
เพราะฉะนั้นในโหมดบ้านนะอันนี้คือคาชาปองไหนดูฝั่งซ้ายดิเรียงเลยเรียงเลยอันนี้คือเติมเงินนะฮะเติมเงินมีระบบ VIP ด้วยนะครับเกมนี้ นะถ้าชอบใจก็ลองเติมตังค์ดูนะก็ได้ VIP ด้วย เลื่อนมาต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นใช้ของขวัญนะตั๋วนะครับไปแลกนะครับดูดิแล้วตั๋วพวกนี้เดี๋ยวก็ต้องไปศึกษากันต่อนะว่าได้จากไหน ลองกดดูนะฮะมันไม่บอกนะครับว่าได้จากไหนนะครับลองกดดูดิ อ๋ออันนี้แลกของนะฮะแต่ไม่บอกที่มาว่าได้ยังไงนะน่าจะเป็นอีเวนต์เดาไว้ก่อนนะครับต่อมาฝั่งขวานี้ ใช้เงินคือขายของอ่ะใช้เงินแลกนะครับ เพราะนั้นโหมดนี้ก็คือเกี่ยวกับขายของด้วยนะครับแต่ข้างล่างไม่มีโหมดเกี่ยวกับขายของนะเพราะนั้นจะเกี่ยวกับขายของมาที่นี่นะครับส่วนต่อมานี่คือเมล ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกี่ยวกับเมลบ้างเพราะว่าของขวัญก็ไม่ได้เข้าที่เมลนะก็น่าจะเป็นข่าวเข่ออะไรของทางเกมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมันได้อะไรมาอีกเปิดอีกได้อีกเปิดอีกนะฮะ ได้อีก20อะไรไม่รู้20ฮะ ชิมเมนต์ไผ่อะนะ มารับของซะ นี่นะเอารับได้อีกนะถ้ามันขึ้นสีแดงคือผ่านแล้วนะ เห็นไหม ชิวๆนะ อันนี้นะต่อมาอันนี้ก็จะเป็นคำพูดของตัวละครที่เราเอามาเป็นหัวหน้าเดี๋ยวมีให้เลือกนะฮะว่าจะทำยังไงให้เปลี่ยนรูปลักษณ์ตรงนี้นะครับ อันแรก home ก็หน้านี้นะมันขึ้น new เพราะว่ามีบางอย่างที่เรายังไม่ได้ทำคือการ up skill นั่นเองอันที่สองนะเป็นการไปลุย dungeon กับจัดปาร์ตี้เดี๋ยวลองจัดตี้ดูนะครับ ไม่มีคำสั่งจัดอัตโนมัตินะฮะนี่คอ42นะครับเดี๋ยวเราลงได้4 3ตัวนะฮะ support 2นะครับมันก็เลือกตัวเก่งมาใส่ก่อน เมื่อกี้เราได้ตัวละคร3ดาวเห็นไหมครับเหมือนที่ผมบอกไหมครับว่าไอ้ที่ผมได้มาเนี่ยเป็น3ดาวแล้วมันต่างกันยังไงวะกดค้างดูรายละเอียดได้นะครับ
はじめまして。
คือมันมีการ up ดาวด้วยไง up ดาวเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลเวลตันด้วยนะกด up ได้เลยถ้ามีของพอ ก็เลยการ up ดาวมันก็เลยง่ายเดี๋ยวดูนี่มันแตกต่างกันไงวะ
はじめまして。はじめまして。はじめまして。
เหมือนจะไม่แตกต่างเลยนะฮะแต่ว่า 3ดาวก็ต้องดีกว่าดาวเดียวแน่นอนเดี๋ยวเปลี่ยนหัวหน้าก่อน
はじめまして。はじめまして。アマテラス。光栄。
นี่คนนี้นะเรา4ดาวนะเก่งที่สุดนะครับ
今日も誰かに恵んでもらうとするか。
แล้วก็เดี๋ยวเอาคน3ดาวมาแล้วก็ที่เหลือเป็น support นะครับก็คือ2ดาวกับ1ดาวเห็นไหม เป็น support นะครับ
しょうがないわね。
แค่นี้แหละการจัดตี้ไม่มีอะไร
手伝ってあげるわよ。
เดี๋ยวเราดูอีเวนต์ดีกว่าอีเวนต์ อย่าคิดว่ามันจะยากเกินไปครับเพราะว่าเราเลือกเพื่อนได้โอ้โหเดี๋ยวนะมันมีอะไรเต็มเลยว่า3อัน ลองกดดูทีละอันนะครับนี่เขาแนะนำเลเวล5ครับ แล้วเราก็เอาเพื่อนที่เก่งๆมาเลยฮะเพื่อน7ดาว8ดาวมาเลยเราจะชนะเพราะเพื่อนนี่แหละครับ <laughs> เกมนี้คือเหมือนกับคนมันเล่นไปไกลแล้วไง
ここが私の晴れ舞台。一つ派手に咲かせましょう。
ทั้งๆที่เกมมันก็เพิ่งมาวันนี้นะเอาไป auto เลยปล่อยนิ่งเลยฮะ
いいよ。出るわ。
เฮ้ยไม่มีเร่งความเร็วเหรอ เอาไม่มีจริงด้วยฮะ ไปเลย กดก่อนผมก็ไม่ได้กดลืมกดเลย
さあ、
ท่าใครวะอ๋อท่าฝั่งนี้นะเรายังไม่ได้ใช้
一気に終わらせましょうか。
skill นะ เดี๋ยวถึง wave สุดท้ายก่อนค่อยใช้ สังเกตเลือดยังเยอะๆกันอยู่เลยนะเดี๋ยวเอาเพื่อนเลื่อนมาข้างหน้าดีกว่า เพื่อนเป็นสายแทงนะเลื่อนก่อนเอ้ยต้องเลื่อนข้างล่างครับไม่ได้เลื่อนข้างบน <laughs> ลืม ไปพัว พยายามเอาให้มีครบ3ธาตุนะฮะอันนี้ผมมาแค่2ธาตุเลยพอเจอสีเขียวก็ใช้ธาตุสีแดงนะครับ จริงๆอ่ะด่านเนี้ยเราควรเอาสีแดงขึ้นนะพูดจริงๆ
一番効果的だった。
<laughs> เพราะว่าสีแดงจะได้มายืนรับไงมันจะได้โดนเบา แต่ผมใช้ skill ทีเดียวผมก็เลยเก็บไว้นะสังเกตไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวจะเจอบอสอะ wave ต่อไป
効果的だったはずです。
เรียบร้อยครับอ่ะผมใช้ skill แล้ว โอ้เป็นธาตุสีฟ้านะฮะไปเลย4 skill โอ้โหดู ออกมาครับออกมาครับนี่ออกมาครับ4คนเลย
裏まだ
ตูมไม่รู้ลดเท่าไหร่ครับเฮ้ยไม่ลดเลยเหรอเอ้ย skill ของเพื่อนเป็น skill อะไรวะ heal เหรอ แต่ไม่เป็นไรฮะเราน่าจะเอาลงภายใน15 turn นะ อ๋อมันอัดเข้าน้อยครับ อัดเข้าเบามากเลยฮะแต่ว่า ไม่มีแต่ครับ <laughs> คือเราอัดมันเข้าน้อยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ใช้ท่าไม้ตายเพื่อลดนิดเดียวนะครับ จบแล้วนะก็ได้ตัวละครมาตัวหนึ่งกดดูไม่ได้ตอนนี้นะ
思いなさい。
แล้วก็เมื่อกี้กดรับ add เพื่อนนะครับ add เพื่อนเมื่อกี้ นี่แหละนะการลุยแบบ ภารกิจก็จะมีเพียงเท่านี้นะไม่ได้มีอะไรพิสดารมาก นี่คือเมนูที่2นะการจัดตี้และการลุยเนื้อเรื่องและอีเวนต์นะครับ อันที่3เป็นเรื่องของตัวละครนะเข้ามาดูรายละเอียดได้สามารถเรียงได้ด้วยครับเนี่ยจะเรียงจากอะไรนะผมเรียงจากความ rare ดีกว่า rank มากไปน้อยครับนี่พวกดาวเยอะก็จะอยู่ข้างบนครับ แล้วไอ้พวกเนี้ยที่ผมบอกว่าเอาไว้แหกเนี่ยก็กดปุ่มเนี้ย ไม่ใช่ที่นี่โทษทีไม่ใช่ที่นี่ครับ สมมติผมจะอัปเกรดคนนี้แล้วกันมันจะมีเมนู เดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจะเพิ่มขึ้นมานะครับเช่นบวกดาวบวกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านผู้ชมไปเล่นกันต่อเองนะฮะผมมันจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลย level up rank up อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาลองกดเล่นดูครับเดี๋ยวมันจะสอนก่อนเป็นครั้งแรก อ่ะ level up นะครับนี่ก็ใช้ยันนะเห็นไหม เรียบร้อยแค่นี้แหละครับเวลก็จะ up ขึ้นไปเรื่อยๆเวลไม่ up จากการต่อสู้นะฮะต้องกดเองนะครับเห็นไหม กดคำสั่งนี้เพื่อที่จะ up ให้มันเวลตันได้เลยแต่ว่า พอไหมพอเว้ยกดไปเลย มันไม่ตันหรอกมันแค่ขึ้นเวล8นะครับเรามีของเท่านี้มันก็จะ up ขึ้นเท่านี้ถ้าเกิดเฮ้ยยันหมดทำไงมี2วิธีไปลุย dungeon ต่อหรือเอาไอ้พวกที่ผมบอกเนี่ยไปสลายได้นะครับกดปุ่มเขียวไม่ใช่โทษทีกดปุ่มกลางนี่แหละแล้วก็เลือกเลยฮะเอาพวกเนี้ยไปสลายนะครับ ผมเอาสีแดงไปสลายกัน เอ้ยมันก็เหมือนกันนี่มา2ตัวแล้วปั๊บ แล้วก็กดนี่เลยนะโชะไม่ได้บอกว่าใช้ตังค์410นะและได้ 48,000 ยันนะฮะ เรียกได้ว่าโคตรเยอะเลยเอามาอัปเกรดกันได้อีกเยอะเลยนะฮะนี่นะ 48,000 นะฮะอัปเกรดได้ยันเลเวล18ครับอัพไปเลยครับ ใช้ตังค์เท่าไหร่ไม่ได้บอกนะรวยเละเทะไม่ใช่รวย เก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเป็นไง นะนี่คือการอัปเกรดนะครับส่วนนั้นต่อมาเนี่ยเป็นเมนูดูรายละเอียดใครจะมาดูก็มาดูได้นะฮะกดล็อกได้กดดูคำพูดของคนนี้ได้แล้วก็ฟังเสียงได้ดูนู่นนั่นนี่ได้หมดเลยนะเห็นไหมก็จะมี skill เสริมเลยนะเวล20 30มันจะไม่ใช่ skill เดี๋ยวโทษทีมันเป็นการพูดอ่ะ มันเหมือนกับมันจะพูดตามที่เรากดอ่ะ แล้วก็เลเวลสูงขึ้นก็น่าจะพูดอะไรได้ มากขึ้นนะครับ
おいては
จะเรียกว่าดูแลสาวมันก็ไม่เชิงนะไม่ถึงขนาดนั้น
全く価値がないと思うんだけどな。
นี่ก็คือเป็นเรื่องของการจัดการตัวละครนะเรื่องของการอัปเกรดตัวละครอยู่ที่นี่หมดนะครับ อันนี้ไปแล้วเรื่องการชะปองขอข้ามนะครับเพราะว่าเราพาไปแล้วอ่ะเหมือนเน็ตมีปัญหาครับError ฮะเอามัน maintenance นะเวรกรรมจริงๆจริงๆเนี่ยมันเขียน error เพราะว่ากำลัง maintenance นะครับให้ไปติดตามที่เว็บไซต์ก็อันสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของเพื่อนขอไม่ทำให้ดูแล้วกันเพราะว่ามันปิดเซิร์ฟตอนนี้แล้วผมทำอะไรไม่ได้ฮะ โอเคนะผม ก็ทำได้แล้วนะคือจริงๆออกแป๊บเดียวมันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยที่ติดไว้ขอไม่ติดละเป็นเรื่องของเพื่อนครับสามารถแลกเป็นเพื่อนเลยนะครับเพื่อนที่เรามีเพื่อนที่เรา add ไปเพื่อนที่เขา add มานะฮะอันสุดท้าย2อันสุดท้ายเป็นเรื่องของกิลนะซึ่งเราก็ยังไม่ คือตอนนี้เหมือนระบบกิลอ๋อเรายังไม่มีกิลครับต้องเข้ากิลก่อน โอ้โหคนก็เต็มไปหมดเลยหากิลกากๆอยู่ดีกว่าไม่ก็ใส่ไม่ก็สร้างเองสร้างเองได้ไหม ต้องเลเวล10นะสร้างเองไม่ได้ด้วยลองขอเข้าดูเอ้ยเดี๋ยวมีตั้ง93หน้าเดี๋ยวก่อนไปหากิลกากๆอยู่ดีกว่าโอ้แค่หน้า2ก็กากนะครับไม่ใช่หน้า2นะ93อ๋อไม่ใช่93หน้าครับ93กิลเดี๋ยว add ไปก่อน เข้าเลยไหมเข้า auto เลยไหม ไม่รู้นะว่าเข้า auto หรือเปล่า ยังไม่ได้นะต้องรอให้หัวหน้ารับก็ ช่างมันละกันว่ากิลมีอะไรเพราะนั้นถ้าใครเล่นไปถึง มากกว่านี้เอาข้อมูลมาแชร์กันนะครับจะแชร์ในคลิปก็ได้หรือในแฟนเพจ No Name Gaming TV ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอสรุปเกมนี้เลยนะก็ น่าจะเป็นเกมที่แปลมาจากเกมจีนนั่นแหละนะดูกลิ่นอายแล้วมันคล้ายนะมันคล้ายนะจุดเด่นของเกมนี้คือเรื่องของการวาดภาพนั่นแหละระบบสนับสนุนเยอะเท่านั้นเองนะใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้วสบายๆก็ลองมาเล่นดูนะฮะก็จะได้เจอสาวๆองค์หญิงในตำนานนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมแฟนเพจ No Name Gaming TV ไปกดไลค์ซะ <laughs> บางออกแนวบังคับไงไม่รู้ไปช่วยกดไลค์หน่อยไปคุยกันที่นั่นสะดวกกันใน YouTube นะครับแล้วก็ขอฝากนะไว้อีก2แฟนเพจนะเป็นพันธมิตรของเราคือ Mobile Game Caster Thailand และเกมมือถือญี่ปุ่นนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ